สวัสดีค่ะ วันนี้ใช้หม้อลมร้อนในการอบกุ้งนะคะ นี่ค่ะ ผลออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็ใช้ได้อยู่นะ เพราะว่าวันนี้กลับมาดึกก็เลยไม่อยากจะก่อไฟปิ้งกุ้งอะค่ะ ก็เลยลองใช้หม้อลมร้อนดู ก็ออกมาสุกกำลังพอดีนะคะ อันนี้ใช้ไฟ 200 องศา ก็เวลาก็ 15 นาที 2 ครั้งนะคะ กลับด้านด้วย ก็จะได้กุ้งออกมาประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็ไม่ต้องไปก่อเตาให้เหนื่อยแล้วนะคะ ต่อไปเราสามารถที่จะใช้หม้อลมร้อนในการย่างกุ้งได้ หม้อทอดก็เวลาใส่กุ้งไปกลายเป็นกุ้งย่างค่ะ นี่ค่ะ เนื้อได้ประมาณนี้เลย หัวก็ยังมีความฉ่ำๆอยู่นะคะ เวลาก็ 30 นาที ดูแล้วประมาณ 30 กว่านาทีนะคะ นี่ค่ะ สุกกำลังพอดีค่ะ จิ้มน้ำจิ้มกินกันเลยค่ะ